เดี๋ยวพระเดชพระคุณหลวงตาก็จะมาอยู่ โอ้ย ชนกันแหงพูดเลยเนาะ ไม่ได้คุยกันก่อนขออภัย
ครับ
ที่จริง เรื่องแบบนี้ การเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตาม โอ้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนเลยในเรื่องอันนั้นนี่ ตั้งแต่ก่อนเนาะ เห็นพระเดชพระคุณ อดีตเจ้าคณะจังหวัดที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 10ในยุคปัจจุบัน <coughs> ก็คือเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนม <coughs> มีอย่างเพิ่นสิเปลี่ยนแล้วเด้อนะ ว่าแต่ได้ยินข่าวนะเปลี่ยนเลย แต่ว่า ผมอาตมาภาพนี่ คือเราทำมาบางอย่างมันเทศมาตั้งแต่ โอ้ยแต่จำความได้เนาะ ซึ่ง ก็โดยมหาเถรสมาคมมหาเถรสมาคมถือว่าเป็นองค์กรสูงสุดของทางคณะสงฆ์เด้ แต่ภาคหลังมาก็จะมี ต้องวรรคตรงนั้นต้องวรรคตรงนี้นะ แต่จริงๆนี่ มันก็ไม่ได้มีว่าต้องให้ลงตรงนี้ต้องให้อันนั้นเพียงแต่ว่าผู้ใดที่หายใจยาวผู้ลางคนก็ยิ่งยาวเลยแต่ถ้าใครหายใจสั้น คำสองคำ หายใจพอชัดเจนก็โอเคนะในเรื่องนี้นะ ในเรื่อง อย่างก่อนอันสมาธิยามิในเรื่องศีลนี่นะ ซึ่งถ้าดูจริงๆแล้วเนี่ยแม้แต่ ระดับสมเด็จ พระราชาคณะ เพิ่นก็เอาแบบนี้คือเก่า มีแต่หลังๆนี่แหละ เดี๋ยวก็ ต้องวรรคตรงนี้นะ ให้มัน อย่างก็เพิ่นแปลนะ <coughs> หรือบางทีที่จริงนี่ ศาสนพิธีทั่วไปอิง ราชพิธี ว่าง่ายคือราชพิธีเพิ่นเฮ็ดนั่นแหละเลยจะเอามาเฮ็ดคือเพิ่น แล้วก็การถวายสังฆทานบัดนี้ ที่จริงก็เว้ากันรู้อยู่เลยเนาะเรื่องถวายสังฆทาน ผู้ลางคนนี่ ตัวเขาบอกว่าโพดนี่จนดอกไม้เหี่ยวไปแล้ว ถวายสังฆทาน ไล่มาเมื่อ ในเรื่องความเชื่อนี่ เนาะ ศาสนพิธีตามส่วนกลางจริงๆแล้ว ภาษาบาลีขึ้นอย่างไรก็ต้องแปลอย่างนั้น บ่ได้มีได้ ยังมีอยู่บ่ ศัพท์ว่าญาติพี่น้องบ่ได้มีเด้ อิมานิมะยังภันเต ภัตตานิ สะปะริวารานิ <coughs> ถ้าจะมีภาษาบาลีก็มาตาปิตุอาทีนัญจะ ญาตกานัง แก่ญาติทั้งหลาย แต่ว่าก็มีอันนั้นอีกแหละ ขึ้นมาอีกว่ามารดาบิดา <coughs> ไม่ใช่ญาติ เป็นสายโลหิตหรอวะ ซึ่งเป็นเรื่องละเอียดอ่อนอันเนี้ย เรื่องศาสนพิธี ดังนั้นเคยทำอย่างไรก็พยายามทำอย่างนั้นแต่ละแห่งแต่ละที่ ยกเว้นแต่ว่าเฮ็ดแบบนี้แล้วมันบ่ฮอดปานนี้ครับ ส่งไม่ถึง หมายถึงว่าระบบการส่งหนังสือเขาเปลี่ยนจากไปรษณีย์แล้วเปลี่ยนเป็นหยังมานี่ ก็ต้องเปลี่ยนตามในลักษณะนั้น แต่ว่าก็คิดว่ายังส่งถึงอยู่ดอกเนาะ นะ เพิ่นยังบ่ทันบอกมาเปลี่ยนเด้ จนกว่าสิว่า <coughs> จนกว่า ยมบาลเพิ่นแล้วมาบอกแล้ว บ่ได้เด้ เปลี่ยนได้แบบนี้หั่น มันบ่ฮอดได้นี่ รักษาศีลก็มันบ่ถืกแบบนี้หั่น มันบ่บริสุทธิ์จังซั่นนะ ต้องพุ้นเด้ อันนี้ผมเว้าในฐานะนักปกครองเด้ นักปกครองถ้าเปลี่ยนอะไรจะต้องมีการประชุม มีการตกลงเป็นลายลักษณ์อักษรว่าต้องเปลี่ยน ถ้าไม่เปลี่ยนไม่ได้ ผิดกฎหมาย มีเหตุมีผล <coughs> เหตุและผล บ่แม่นว่าสิเปลี่ยนตามใจเจ้าของเด้ แล้วก็การแก้ไขอะไรก็ตาม โอ้ย มันบ่จบประโยคเก่าคือเพิ่นเนาะ ย้อนอันนี้แหละ <laughs> บ่ได้จบประโยคเก่า การแต่งการอะไรบทร้อยกรองหรืออะไรก็แล้วแต่นี่ เพิ่นว่าต้องให้กระชับ กระชับแล้วได้เนื้อความ แล้วสามารถที่ให้ <coughs> คนฟังหรือคนอ่านเอาไปตีความหั้นนะ มันเหมือนกับภาษากฎหมายเนาะ กฎหมายสิลงรายละเอียดไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างบ่แม่นเลย ก็แม่นอยู่ดอก หลวงพ่ออดีตเนาะ ที่เจ้าคณะอำเภอ อันนั้นท้วงอยู่ที่หัวตะพานเด้ ถ้าจะมาท้วงอยู่นี่นี่ต้องคุยกันก่อน ให้รูปเดียวคือให้หลวงตา ถ้าหลวงตาเว้าคือจบ แต่ว่ารูปอื่นเว้านี่ โอ้ เอา อันกับอาจารย์ไทยกับอาจารย์มหาดิศักดิ์เด้อ เกรงใจอยู่นี่ แต่ว่ารูปอื่นก็เกรงใจ ขออภัย <laughs> เพราะอะไร เพราะว่าผู้ที่จะเปลี่ยน ภาษาธรรมวินัยเนาะ ถ้ามีคนที่ควรเชื่อมาทักท้วง ญาติโยม ตีความหมายคำว่าผู้ที่ควรเชื่อคือคนลักษณะไหน บ่แม่นเด็กเล็กเด็กน้อยมากอกมาแกกมาท้วงก็สิไปตามเขาบ่แม่นเด้ คนที่ควรเชื่อในสมัยพุทธกาล นางวิสาขา นางวิสาขาเป็นโสดาบันได้เป็นพระอริยบุคคลทำเพื่อประโยชน์พระพุทธศาสนาจริงๆ โอ้ย อันนี้ก็ขออภัยด้วยอาจารย์สกา <laughs> อันนี้ก็ทำเพื่อพุทธศาสนาคือกันเลยเนาะ แต่ว่าบางอย่างมันก็ผิดเจ้าที่อยู่เด้ เป็นประสบการณ์เนาะ มันผิด เข้าใจว่าผิดเจ้าที่เลยเนาะ สถานที่นี่สำคัญเลย เพราะผมมาอยู่นี่ก็พยายามเด้ พยายามว่าสิ่งไหนที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ไม่ได้ทำ หรือว่าทำไปแล้วจะเปลี่ยนแปลงอะไรนี่ต้องดูให้รอบคอบ บ่แม่นว่ามาฮอดปุ๊บเปลี่ยนหมดนะ หรือพังเปลี่ยนใหม่มันเก่าแล้วนะ บ่แม่นเด้ ดังนั้นก็เอา ถือว่าเรียนรู้นำกันคือกันแหละ อันนี้ก็ได้เนาะ ท่านอาจารย์สการอลัน
ครับ
เรียนรู้นำกันเลยแหละมื้อนี้นะ ก็จะได้เรียนรู้เนาะ ต่อไปไปมองนั่นมองนี่ บ่แม่นว่าเปลี่ยนเด้อ ถึงบ่ได้เด้ <laughs> เอาธรรมะเนาะ ธรรมชาติแท้ๆ วันนี้ อันอิ่มหมดแล้วนะเนาะ นิมนต์ครับ ให้พรบัดนี้
สาธุ <laughs> เอารับพรเด้อผู้เฒ่าเด้อ ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
สัพพีติโย
วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะ นะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง อะยัญจะโข ทักขิณาทินนา สังฆัมหิ สุปะติฏฐิตา ทีฆะรัตตัง หิตายะสะ ฐานะโส อุปะกัปปะติ โส ญาติธัมโม จะ อะยัง นิทัสสิโต เปตานะปูชา จะ กะตา อุฬารา พะลัญจะ ภิกขูนะมะนุปปะทินนัง ตุมเหหิ ปุญญัง ปะสุตัง อะนัปปะกันติ ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา พระพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต อิมินา ปุญญกัมเมนะ อุปัชฌายะ คุณุตตรา อาจาริยุปการา จะ มาตาปิตา จะ ญาตกา ปิยะ มะมัง สุริโย จันติมา
ราชา
คุณวันตานาราปิจะ พรหมมาลาจะ อินทรา จตุโลกปาลาจะ เทวตายาโมมิตามานุสาจะ
มัชฌตา
เวริกาปิจะ สัพเพสัตตาสุขีโหตุ ปุญญานิปกตานิเมสุขังจติวิทังเตตุ
ขิปัง
ปเปทโวมะตังอิมินาปุญญกเมนะอิมินาอุทิเสนะจะขิปะหังสุรเพเทวตันอุปา
ทานา
เจตานังเยสันตานิหินาธัมมายาวะนิพพานะโตมามังนาสันตุสัมปทา
เยวายถาชโตภ Bhave
ujucittaṃ satipaññā sallekho viriyamhinā, mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho dhammo nātho varuttamo, nātho paccekabuddho ca saṅgho nāthottaro mamaṃ, tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā.
ไหว้พระ ไหว้พระพร้อมกันเด้อ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi.